มาดูแป้งนะคะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวที่เรานวดกับ หญ้าชีขักนะคะ หญ้าชีขักแล้วก็น้ำตาลปี๊บ ร้านนี้หมักข้ามคืนไว้แล้ว ทำแต่เมื่อคืน วันนี้ก็เริ่มมาปั้นกัน ก็จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ พออย่างนี้เราหมักข้ามทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วใช่ไหมคะ เช้าเราก็มาปั้นไส้ ไส้เนี่ย ก็จะประมาณ 18 ลูกค้าต้องการไส้ใหญ่แป้งบาง เพราะฉะนั้นไส้ใหญ่เนี่ย เราตัดใบตองนะ ใบตองเราใช้ความกว้างเท่าชามนี้เลยนะ แต่พอ ใบตองเนี่ยพอมันเริ่มแห้งลงมันก็จะ เล็กลงนิดนึงนะ ก็จะได้ไส้ประมาณนี้ แล้วก็ หยิบแป้งขึ้นมานะคะ อันนี้ไส้18 แป้งเราใช้ประมาณ24แป้งใช้ประมาณ24นะคะ แล้วก็ กดให้มันแบนๆ เหมือนห่อไส้ทั้งหลายอะค่ะ ไส้ซาลาเปาอะไรก็เหมือนกัน ให้ข้างๆมันแบนหน่อย ตรงกลางให้มันนูนนิดนึง ใส่ไส้ลงไปค่ะ แล้วก็ห่อให้มิด ปั้นให้กลม เสร็จแล้ว ปกติเนี่ยเราจะต้องมานั่งทา เอาน้ำมันทาใบตอง เราก็ขี้เกียจค่ะ ก็เอาเนี่ยจุ่มในน้ำมันเลย แต่ไม่ต้องกลัวมันมันนะ เพราะว่าพอเราเอาขึ้นมาเนี่ย น้ำมันมันจะน้อยมากเลย เสร็จแล้วเราก็มาห่อค่ะ ห่อเวลาวางใบตองเนี่ย อันนี้เห็นไหม มันเป็นทางยาว แล้วก็เอาอันใบนั่งในเนี่ยเป็นทางขวางนะคะ แล้วทำกลวยค่ะ ทำกลวยนะ กลวยแบบนี้ ก็เอาลูกขนมเทียนที่เราปั้นใส่ลงไป แล้วก็ห่อค่ะ เนี่ย เราว่าเราตัดใบตองใหญ่แล้วนะ แต่ไส้อะมันใหญ่กว่า จนบางอันน่ะ มันปิดไม่ได้ นี่ค่ะ ได้แล้ว ขนมเทียน1ชิ้น โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ดูอีกทีหนึ่งเวลาวางต้องวางขวางกันนะ อันนี้เป็นทางยาว เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องวางทางขวาง ขวางกัน แล้วก็จับทำกลวยค่ะ ทำกลวยแล้วก็เอาเนี่ย ที่ปั้นเอาไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ห่อแบบนี้ อันนี้ใบตองแตก ประมาณนี้ค่ะ ก็ห่อลงไป นี่ค่ะ เรียบร้อยเนาะ โอเค บาย